สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ธนภัทรฟาร์มเกษตร วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ คลิปฉบับเต็มนะครับ ของเล้าไก่เรานะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสานี้เราก็จะใช้เป็นต้นยูคานะครับ ส่วนนี้ผมก็จะใช้เป็นไม้ยูคาเหมือนกันนะครับ ในการกั้นไม่ให้ตะข่ายนะครับ มันจะกระเด็นออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเมทัลชีทนะครับ เมทัลชีทนี่จะเป็นหนา ศูนย์จุดสามห้า หรือยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าอีกคลิปหนึ่งผมจะทำเป็นวิดีโอแยกนะครับ ว่าคำนวณค่าใช้จ่ายไว้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมจดไว้อีกคลิปหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นตาข่ายนะครับ ผมก็ซื้อมาแถวบ้านเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นกระเบื้อง ผมก็ไปขอต่อราคามานะครับ เป็นกระเบื้องมือสองนะครับ ก็จะไปใช้ล้อมนะครับ กันพวก สิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ หมาแมวอะไรนะครับ ก็ต้องมีล้อมกันไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมรอบๆนะครับ ผมก็จะล้อมไว้หมดเลยนะครับ แล้วทำไมผมถึงใช้สังกะสีนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราคำนวณกระเบื้องนะครับ ถ้าเราคำนวณไม่เป๊ะพอดีนะครับ มันจะเหลือช่องว่างนะครับ ถ้าคำนวณเป๊ะพอดีก็จะไม่ได้อัตราส่วนที่เราต้องการอีกนะครับ ก็ใช้สังกะสีในการเอามาปิดรูนะครับ ที่เป็นช่องประกบประต่อนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ เราก็จะล้อมตะข่าย ไฟผมก็ทำการเดินระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนเย็นเราก็มาจะเปิดไฟให้ไก่นะครับ แล้วเราก็ไล่ยุงไล่ยุงให้ไก่หน่อยนะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะลำบากมากเลยนะครับ ถ้าไก่ไม่ได้โดนไล่ยุงเลย ไก่อาจจะติดเชื้อได้นะครับ หรืออาจจะป่วยได้นะครับ เป็นหวัดหน้าบวมที่เขาว่ากันนะครับ เป็นผิวใสๆจะขึ้นที่ตัวไก่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็รักษากันยากเลยนะครับ ยิ่งเป็นไก่ไข่ด้วย ไก่ชนยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าไก่ไข่จะลำบากนิดนึง ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าแผ่นยาง พี วี ซี นะครับ ที่เขาไว้รองบ่อครับ อันนี้ผมก็ตัดมานะครับ ทำไมผมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่เดินเข้าไปในเล้าไก่นะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปในเล้าไก่อาจจะติดเชื้อโรคได้นะครับ ผมก็ทำการเจาะตะข่ายนะครับ แล้วก็คลุมด้วยผ้ายาง พี วี ซี อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อว่ากันตัวอะไรมันเล็ดลอดเข้าไปนะครับ ปิดอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ ไม่มีตัวอะไรเข้าไปได้แน่นอนนะครับ พอเวลาเราจะให้อาหารเราก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้เลย เราก็หยอดหย่อนอาหารลงไปนะครับ น้องไก่ก็จะกินกันประมาณนี้เลยนะครับ สมาชิก ส่วนอีกคลิปหนึ่งผมจะมาทำคลิปเต็มนะครับ ว่าการคำนวณค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลักการสร้างเป็นยังไงนะครับ ผมก็สร้างอยู่แค่หนึ่งคนถึงสองคนแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ใช้คนงานอะไรเยอะเลยนะครับ ทำก็ประมาณ สามสี่ วันก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามธนภัทรฟาร์มเกษตรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ